มาเด้อพวกเด้อพวกเจ้ากินมะม่วงกับแจ่วปลาแดกมะม่วงสดๆจากต้นเลย อันนี้ปลาแดกที่แม่แจ่วปลาแดกที่แม่ข่อยเฮ็ดเด้อพวกเจ้า นี่ก็แม่ข่อยไปเอาอยู่ต้นคือกันเนาะ คือข่อยไม่ได้กินอย่างเดียว <laughs> กินจ้ะทุกคนอร่อยเวอร์ มาเด้อมาเด้อแซ่บแฮงแจ่วนี่มีรสชาติแบบนัวแต่บ่เผ็ดปานใดเนาะสำหรับข่อยเด้อแม่ข่อยว่าเผ็ดว่าซั่นลูกสาวคือมากินเผ็ดแฮงอื้อหือโอ้แซ่บมะม่วงก็กรอบแฮงพวกเจ้า เผ็ดจี๊ดว่าซั่นยังบ่เผ็ดเถื่อกรอบกรอบกรอบก็คือสดๆจากต้นเลย แต่ว่าเสียดายปีนี้อาจจะบ่ได้กินมะม่วงหลายเพราะว่าตัดมะม่วงไปแล้วสี่ต้นอืมเสียดายมากเลยจ้า ที่จริงก็บ่อยากให้ตัดเนาะแต่ว่าเขาเฮ็ดเฮือนใหม่มันถูกกับหลังคาเฮือนก็ต้องได้ตัดทิ้งหั้นนะพวกเจ้าเสียดายแฮงกว่าสิใหญ่ขนาดนั้นก็คือใช้เวลาโคตรโดนเลยอ่ะ มีผู้ใดกินแบบว่าปลาแดกเป็นตอนแน่ข่อยก็กินเด้อพวกเจ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่มีปลาแดกเป็นตอนมีแต่น้ำมันเนาะเฮาก็จะคุยกินแบบนี้เลย อร่อยมากเลยเว้ยบ่มีไผมากินนำเลยกินคนเดียวเลยอร่อยเวอร์คนเดียวนะพวกเจ้าสุดยอดแซ่บแฮงแต่ว่า ตอนนี้ก็คือ พวกเจ้าอยากกินน้ำไข่แม่นบ่อุ้ยเสียดายบ่ได้กินไปหามาซื้อมากินไว้ใจไว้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 ฝากก็ติดตามข่อยเด้อพวกเจ้าเด้อเพื่อคลิปวิดีโอหน้าข่อยสิเอาหยังมาเบิ่งมาให้เบิ่งอีกอยู่มากินหยังโชว์อีกเด้อพวกเจ้าเอ้ยมาเด้อกิน คือมันส้มแฮงพอดีแซ่บนะมะม่วงอันนี้ก็กรอบกรอบบ่ฮู้ว่าชื่อมะม่วงหยังเด้อพวกเจ้า มันม่วงแบบ ตอนมันน้อยๆแบบนี้กินแซ่บแต่ว่าถ้ามันใหญ่แล้วมันก็กินบ่ค่อยอยากแซ่บแล้วมันจะเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งเด้อพวกเจ้า มะม่วงอะเนี่ยที่จริงข่อยเคยไปเอาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ามันเอาบ่ได้ มันโคตรสูงเลยก็เลยให้แม่ข่อยไปเอามาให้ มันข่อยเป็นคนเตี้ยหั้นนะก็เลยแบบว่าต้นมะม่วงสูงกว่าข่อยบักหลายๆเท่าข่อยก็เลยว่าแม่จ๋าอยากกินมะม่วงได้ก็ให้แม่ไปเอาสุดท้ายคุณแม่ก็ไปเอาให้นะคะทำทั้งน้ำแจ่วให้แล้วก็ไปเอามะม่วงมาให้โอ้โหลูก ลูกเทวดาซะเหลือเกินอีฉันเนี่ยนะเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยเป็นดอกพวกเจ้าเอ้ยกินเป็นอย่างเดียวเฮ็ดบ่บางมื้อก็เค็มบางมื้อก็จืดบางมื้อก็จางนะใช่ข่อยเฮ็ดแนวกิน มันจะเสียดายของหั้นนะก็เลยบ่เฮ็ดจ้าให้แม่เป็นคนเฮ็ดอย่างเดียว เราก็มีแค่หน้าที่กินนะคะบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะเจ๊ะ